แต่การศึกษาต้อง กระตุ้นสีเขียวครับ เพื่อให้ รักคนอื่นเป็น ทำเพื่อคนอื่นเป็น ทำเพื่อส่วนรวมเป็น เข้าใจภาพรวม ไม่ใช่เอาแต่ เรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเท่านั้น มองเฉพาะ มองเฉพาะภาพ แคบๆนะครับนี่คือผมคิดว่าเป็นภาพใหญ่ที่สุดของเป้าหมายนะครับของของการศึกษาหรือการเรียนรู้แล้วก็โยงไปสู่ การทำประโยชน์ให้แก่สังคมนะครับเป็นหัวใจเลยบอกถ้าเราสามารถจะทำ เรื่อง กระบวนการต่างๆที่ไปกระตุ้นความเป็นมนุษย์สมองมนุษย์นะครับซึ่งแล้วมันจะได้ความรู้ทั้งวิชากงวิชาการเพื่อการดำรงชีพเพื่ออาชีพทั้งหลายเนี่ยมันได้มาในตัวนะครับได้มาไปพร้อมกันในเวลาพร้อมกันก็กระตุ้นความเป็นมนุษย์ Neocortex ด้วย นะฉะนั้นในการรายละเอียดของ twenty-first century learning เนี่ยเป็นไปเพื่ออันนี้ทั้งหมดเลย นะครับแต่อาจารย์อาจารย์ จะต้องมีทักษะที่สำคัญอันหนึ่ง นะที่จะชวน ให้ลูกศิษย์เนี่ย ทำความเข้าใจและกระตุ้นสมองมนุษย์ซึ่งกันและกันคือบุลเลตสุดท้ายครับ คืออาจารย์ต้องมีทักษะในการชวนลูกศิษย์ทำ reflection ว่าที่เราทำโปรเจกต์มาด้วยกันเนี่ยนะฮะ ทำโปรเจกต์มาด้วยกันเนี่ยอาจจะอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งเนี่ยเราเรียนรู้อะไรบ้าง เราเรียนรู้มิติของความเป็นมนุษย์ของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของการทำประโยชน์ให้กับสังคมยังไงบ้าง เราได้ทำแล้วมันมีความสุขยังไง โอ้โหมันรู้สึกมีความสุขเหลือเกินที่เราได้ไปทำงานอันนี้ร่วมกับคุณป้าคุณย่าคุณยายคนนี้เนี่ยอย่างเงี้ยครับนะครับ แล้วก็ในกระบวนการ reflection หรือ เอ เอ อาร์ นะครับภาษา เค เอ็ม เรียกว่า เอ เอ อาร์ After Action Review เนี่ย อาจารย์ตั้งคำถามในเชิงทฤษฎีด้วย นะว่าคิดยังไง นะกับการตีความเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้นะด้วย ด้วยทฤษฎีนั้นทฤษฎีนี้ทั้งหลายเนี่ย ลงท้ายเนี่ย นักศึกษาก็จะแน่น นะทฤษฎีด้วย แล้วก็ปฏิบัติเป็นด้วยแล้วก็เข้าใจแอปพลิเคชันทฤษฎีด้วย นะครับ เป็นการเรียนรู้แบบสวนทางที่เราคุ้นเคยโดยสิ้นเชิง ก็คือเรียนจากปฏิเวทปฏิเวทเนี่ยแปลว่าผลของการปฏิบัติ นะไปปฏิบัติแล้วมีผลของการปฏิบัติมันมันอยู่ในกับเราเองอ่ะกับแต่ละคนแล้วก็มาตีความผลอันนั้นว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ด้วยทฤษฎี นะครับแล้วก็ด้วยกับไอ้ความรู้สึกของตัวเองด้วยอันนี้เป็นเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้เกิด เกิดการเรียนรู้ของสมองสีเขียว นีโอคอร์เทกซ์ในความเข้าใจของผมนะนี่ผมตีความนะครับผมตีความเองไม่รับรองความถูกต้องนะส่วนในที่ตีความนี่ไม่รับรองความถูกต้องเป็นความคิดของผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่านักศึกษาเนี่ยในศตวรรษใหม่เนี่ยต้องเรียนด้วย พี บี แอล จากชีวิตจริง จากภาคชีวิตจริงพอพอเรียน พี บี แอล จากภาคชีวิตจริงเนี่ยก็เท่ากับไปทำงานรับใช้สังคมแล้วไหม ส่วนหนึ่งละ นะครับ แล้วถ้าหากว่าจากที่ไปเรียนนั้นเนี่ยสรุปแล้วก็รายงาน เช่นว่าถ้า อาจารย์ที่มหาลัยหนึ่งไปทำที่หมู่บ้านหนึ่งนะเรื่องอะไรสักอย่างเรื่องเนี่ยนะสมมติว่า มหาลัยมหิดลไปทำที่หมู่บ้านหนึ่งบอกว่าโอเคนะมาชวนนักเรียนป หก ไปสำรวจคนอ้วน ทำความเรียนเรียนรู้เรื่องสุขภาพนะแต่จับเรื่องเรื่องอ้วนเป็นตัวตั้งอย่างนี้นะครับซึ่งจะโยงไปสู่อาหารโยงการออกกำลังกายอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยนะครับนะเก็บข้อมูลทั้งหลายแล้วก็มารายงาน แล้วรายงานต่อที่ประชุมหมู่บ้านเชิญคุณป้าคุณย่าคุณยายนะมาฟัง รับใช้สังคมแล้วนะครับ มันจะเกิดการ เปลี่ยนพฤติกรรม เห็นไหมครับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นเด็กโตๆก็เขียนรายงานนะทั้งหลายเนี่ยเผลอๆตีพิมพ์ได้นะครับ เป็นผลงานวิชาการนะครับได้นะครับ ถ้าเราเอาทฤษฎีบางอย่างมาจับ แล้วก็ที่ดีที่สุดคือเถียงมันอย่าไปเชื่อมันทฤษฎีเนี่ยอย่าคิดว่ามันถูกเสมอไปอย่างเงี้ยนะครับ ตกลงงานวิจัย งานรับใช้สังคมไทยเนี่ยนะครับ ก็จะมาจาก เป็นงานวิจัยได้ นะครับแล้วก็เป็นงานที่มาจากนักศึกษา อาจารย์แล้วก็คนในชุมชน นะก็คือภาค real sector เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะร่วมกันทำงานวิจัยแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อสังคมได้ อันนี้เป็นตัวอย่างของ เอส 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 นี่คือ Success Story นะครับ Success Story Sharing คือเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าไอ้ที่ว่าทำงานวิชาการรับใช้สังคมเนี่ยตีพิมพ์ได้จริงป่ะ มีตัวอย่างผมเชื่อว่าที่อื่นมีอีกเยอะนะแต่ว่าผมไม่รู้นั่นเองที่ผมรู้นี่ก็ที่มหิดลนะครับ อาจารย์สิริพรเนี่ย เขียน paper ลงใน International Journal of อะไร Human Resource Development อะไรทำนองนี้นะครับจากงานวิจัย สามหมื่น บาท ทำวิจัยอยู่ สี่ห้า เดือนมั้ง นะฮะที่ ใกล้ๆมหาลัยมหิดลศาลายานะอะไรอ่ะ มันเป็นตลาดน้ำลำพญา ตลาดน้ำลำพญา ได้ paper ตอนไปเนี่ยอาจารย์อนุชาติให้เงินนะทำวิจัยสามหมื่นไปหาชาวบ้านชาวบ้านดีใจคิดว่าจะได้เงินสักสองสามล้านเนาะ อันนี้ก็สารภาพเลยบอกหนูไม่มีตาตังอะนะเนี่ยหนูมีทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีสามหมื่นเนี่ยนะอาจารย์บอกแหมจะขอสร้างไอ้พิพิธภัณฑ์ ท้องถิ่นหน่อย นะต้องสร้างตึก บอกไม่มี เอาถ้างั้นก็เอาที่เก่าก็แล้วกันนะปรับปรุงยังไงปรับปรุงก็อาจารย์ศิริพรก็ทำไม่เป็นนะฮะก็ไปชวนศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรซึ่งทำพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นมาตั้งหลายปีแล้วเป็นสิบปีแล้วเงินสกวสนับสนุนนะมาช่วยให้คำแนะนำโอ้โหชาวบ้านได้ประโยชน์เยอะเลย นะก็เกิดการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงพิพิธภัณฑ์อาจารย์ศิริพรเนี่ย observe เก็บข้อมูลนะเขียนได้นะ ถือว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ แก้ปัญหาความยากจน เป็น human resource development ของชาวบ้าน ทำกันเอง นะอย่างนี้นะครับเขียนได้ลงนะมี impact factor ด้วย ส่วนอาจารย์วีรพงศ์ปรัชญาสิทธิกุลนี่เป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาตินะครับ แกเป็นใน molecular biologist นะฮะ แต่แกเป็นคณบดีด้วยนะเคยเป็นรองอธิการบดีด้วย พานักศึกษาเทคนิคการแพทย์ที่มหิดลนะครับออกออกชุมชน ทีไรเนี่ยได้ paper ทุกที เพราะเก็บข้อมูลเป็นไง แล้วรู้ว่ามันมีทฤษฎีไหนที่มันยังไม่เคยไม่เคยครบถ้วนอ่ะมันมีแง่มุมใหม่ๆได้แกเขียนได้เขียนได้เยอะด้วยนะไม่ใช่ paper เดียวนะอาจารย์ศิริพรนี่ที่ผมเห็นนี่ paper เดียวอาจารย์วีรพงศ์นี่เยอะมากเลย นะครับนั้น สามารถที่จะตีพิมพ์ได้ถ้าเราถ้าเราเถียงทฤษฎีเป็นหรือเติมทฤษฎีเป็น แต่นั่นหมายว่าเราต้องอยู่ที่ ขอบขอบฟ้าใหม่ของความรู้อยู่ที่ นะ เราต้องเราเราต้องอ่าน journal เยอะนะครับ อาจารย์สุทธวัฒน์เนี่ยศาสตราจารย์ดรสุทธวัฒน์เนี่ย อยู่ที่มอ หาดใหญ่นะครับทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอาหารทะเลเนี่ย ปีหนึ่งผมไม่รู้ว่ายี่สิบหรือสามสิบ paper นะครับโจทย์มาจาก เอกชนหมดเลย นะตกลงแกได้ทั้งเรียกว่าผลงานเอาไปใช้ในสังคมเลยนะครับแล้วก็ได้ paper เรื่อยไป ที่จะทำให้ไอ้บริษัทเนี่ยยิ่งชอบถ้าตีพิมพ์ นะเพราะบริษัทจะได้บอกว่าเนี่ยของเขาเนี่ยคุณภาพระดับที่มีการตีพิมพ์ยืนยัน โดยอาจารย์ professor คนนี้แล้วก็มหาลัยนั้นมหาลัยนี้ ครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลยในเรื่องของความลับทางการค้านะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ แปลว่าวิชาการสายรับใช้สังคมเนี่ยจะตีพิมพ์ไม่ได้นะ ตกลงก็ เราสามารถที่จะทำให้ พี บี แอล เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือสร้างวิชาการรับใช้สังคมได้ นะโดยที่ทางสกอเนี่ยกำลังจะหาทางที่จะสร้างระบบที่เรียกว่า พลัด นะฮะ คือ Public Library of Thailand เนี่ยขึ้นมาเป็น e-journal Open Access นะครับขึ้นมา เป็น เป็นใน ลู่ทางของการตีพิมพ์ ผลงานวิชาการรับใช้สังคมที่มีคุณภาพนะ ที่มีคุณภาพมันต้องเขียนได้เนาะ ต้องมีทฤษฎีนะอยู่ข้างหลังต้องมีการเก็บข้อมูลต้องมีการทำไอ้ data processing นะใน analysis ที่เรียกว่าน่าเชื่อถือเป็นระบบได้นะครับอันนี้ก็เป็นความท้าทาย สุดท้ายครับ วิชาการสายรับใช้สังคมในสายตาผมเนี่ย มันได้มาจากภารกิจทั้งสี่อย่างแหละ นะก็คือผลิตบัณฑิตบริการวิชาการวิจัยแล้วก็ทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ทุก นะทั้ง สี่ภารกิจเนี่ย มันสามารถทำให้รับใช้สังคมได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทั้งสี่ภารกิจเนี่ยมัน synergy หรือเสริมซึ่งกันและกัน นะ ถ้ามองเฉพาะการผลิตบัณฑิตเนี่ย การที่จะทำให้การผลิตบัณฑิตโยงไปสู่การทำงานวิชาการรับใช้สังคมคือ บัณฑิตต้องเรียนแบบ พี บี แอล เรียนแบบทำงาน นะทำโปรเจกต์แล้วก็รับใช้สังคมถ้าโปรเจกต์นั้นเป็นของจริง นะลงพื้นที่จริง ก็จะรับใช้สังคมนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ผู้ที่ยากลำบากที่สุดคืออาจารย์ครับ เพราะอาจารย์ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะเปลี่ยนวิธีคิด แล้วก็ต้อง acquire skill ใหม่ skill เป็นการในการเป็นโค้ช ในการดีไซน์โปรเจกต์ในการชวนนักศึกษาดีไซน์โปรเจกต์ ในการชวนนักศึกษาทำ reflection หรือ เอ เอ อาร์ ให้ได้ความรู้ที่ลึกได้ความรู้เชิงทฤษฎีแล้วก็ได้การกระตุ้น forebrain หรือ neocortex ของมนุษย์ นะครับอาจารย์ต้องการเครื่องมือที่ช่วยที่เรียกว่า พี แอล ซี นะ Professional Learning Community ถ้าท่านอยากรู้นะครับใช้คำนี้ค้นได้ ค้นใน YouTube ก็ได้ นะค้นในบล็อกผมก็ได้ นะค้นใน Google ก็ได้นะครับ อาจารย์ต้องการเพื่อนนะ Community เนี่ยแปลว่าชุมชนนะฮะชุมชนของอาจารย์ต้องการเพื่อนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีทำหน้าที่อาจารย์ในมิติใหม่ครับครับก็เลยเวลามานิดนึงนะครับต้องกราบขออภัยขอบพระคุณมากครับ